ตัวนี้บอบบางจริง แต่มันก็ไม้อะเนาะ เอ้ยเรือแตกเรือแตกอ่ะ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 เรือเรือเอาเรือมาก่อนเรือ ของวีก็หลายตังค์นะ ถามผมว่าผมผมซื้อไหม เออ อ๋อ อ๋อหัวเรือ บอกว่าอย่าชนบ่อยมันหายทีมันไม่หายชิ้นหายสองชิ้น เดินหน้าไปเบรกเดินหน้า เดินหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ใจร้อนจะไม่ใจ เอาเอา ไปไปไปเรือเรืออ้าว สวัสดีครับกลับมาพบกับ bew protogen แล้วครับผมวันนี้ผมมากับเอ่อ Build a boat to survive หลายๆคนก็คงจะเกม เกม Build a boat อ่า to find the treasure นะเกมเกมเดียวกันผมก็มานั่งหาปริศนาอยู่ตั้งนานนะครับผม ทีนี้เรามาลองดูดีกว่าเห็นเรือด้านหลังผมไหมฮะเรือเทส ดูถึงเปล่า แต่มันเล่นยากกว่ากว่า Build a boat to find treasure เยอะเพราะมันยังเป็นระบบคลาสสิกอยู่ ลองดูดีกว่ามันจะไปยังไง ผมมากับ Sergal ตอนแรกผมก็งง เอ๊แต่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 ว่าผมจำบรรยากาศได้ มันก็เลยเป็นแบบ ใช่แน่เลย ก็เลยไปลองดู เรื่องจริงเลยนะเห็นแพมแมปแบบเนี้ยฮะ เสร็จปุ๊บ เราจะต้องไปทางนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอ้ <laughs> จะถึงไหมเนี่ย แข็งแรงอย่างนี้เรือไม้ เออเออไม่เอา ไม่เอา ต้องค่อยๆล่องไปฮะ ว่า ไปด้วยความเร็วสูงคง เด้งเด้งโอ๊ยเออเอาหายไปชิ้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา เอา เอา เอาหาย ตัวนี้เบาบางจริง แต่มันก็ไม้อะเนาะ เอ้ยเรือแตกเรือแตกอ่ะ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 เรือเรือเอาเรือมาก่อนเรือเอาไปเรืออ้าอ้า หาย ด่านสองยังไม่รอดเลย ก็มีเงินให้เราแปดร้อยยี่สิบห้าโก ถามคือ จะสร้างยังไงให้มัน work เคเบิลด้วย คำถามคือผมสร้างเรือ เรือยังไงไปได้ ของนี้ก็หลายตังค์นะ ถามผมว่าผมผมซื้อไหม เนี่ยเรือใหญ่ๆไม่ ไปแล้วกัน โพสก่อน เนี่ย โอเมทัลพลาสติก ไม่ไม่ไม่ อาเพชร อาเพชร อาสี แอปดอ บูสเตอร์ เตอร์ด้วย เอเดอร์มีไทเทเนียม โอเมก้าบูสเตอร์แต่ว่านั้นมันต้อง เอ็ม เราไม่มี ถามคือ บล็อกท้าย บล็อกหัว จะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไป โอ้ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ใครเนี่ยจะไปถึงแล้วน่ะ ปัญหาคือ activate นี่ activate อะไร ยักนะไปเรื่อยๆ เข้าเส้นชัย ว่ารอบนี้การ control มันง่ายขึ้น เอออ่าเดี๋ยวไปเบรกเบรก
何？お前はもう死んでいる。
ตรงได้แล้ว เบรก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  เบรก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  แป๊บเดียวเบรก ไป โอ้ยชนหิน ต้องแล้วต้องเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว อ่าอย่า ผ่านไปได้ เอา เอาเอา เอา ก็อย่าชนบ่อยหรอก โอ้ย เอาคนเอานักเรียนอีก เข้าใจวางเครื่อง โอ้ ไปเอาไปเอาฮอทดอกเอาแฮมเบอร์เกอร์เอาอะไรมาวางไว้เต็ม หน้าโก เออ อ๋อ อ๋อหัวเรือ บอกว่าอย่าชนบ่อยมันหายทีมันไม่หายชิ้นหายสองชิ้น เออ จะเข้า booster ผมนะ เติมอีกไหม อยากเสี่ยงอ่ะ เบรกเบรก ไม่ไม่ไม่ โดนข้าง เดี๋ยวยากมาก อันนี้ยิ่งหนักเลยล็อกไม่ได้ เออ หางเสือแกว่ง เดี๋ยว ถึงอยู่แล้วอย่ามันจะเข้าตัวเรือแล้ว การป่าช้า ไปดีกว่า เออเออเออ โอ้โห เอาหันข้างเข้าสิ ออกไม่ได้ตูดไหน เออ เดี๋ยวเรือเอียง เรืออยู่ฐานเดียว เออบิวไป อย่าไป ไปอ่ะอ่ะ โอ้โอ้ไป ผ่านแปดโซนไปตายทางสุดท้ายโอ้โห เราไม่ยอมแพ้ โอ้ เลทเกิน อ๋อ อ๋อ เอา ละเรือก่อน เออ ดินเนอร์ ยังไม่ยอมแพ้ พร้อม น่าจะให้เรารีบ ก็รีบโอ้ <coughs> รีบเกินก็อย่างเงี้ย ไปดีกว่า เออ เอาเอาตูดติด อ๋ออ๋ออ๋อ พุทธ ไม่ต้อง booster เรือก็แรงแล้วฮะ อ่าไม่ไม่ เรือ หายทั้งหัวเลย <laughs> เป็นไหนเนี่ย ชนชนขอบมากก็ไม่ได้เออ ปึ๊บ อะไร โอ้ย อ่าเออ ไปต่อไปต่อไปต่อ โปสเตอร์นี้ไม่อยากกดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วเราใกล้แล้ว มาช้าแล้ว เหลือชิ้นส่วนเรือเยอะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ ยัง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  เดี๋ยวเบรกรอเนี่ย เลี้ยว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  หยุดหยุดหยุดโอ้โหน้ำแรงมาก ยังยัง ก็เป็นมอเตอร์ไซค์เดินหน้า เร็วเดินหน้าเร็ว ต้องเดินหน้าไปเลย เดินเดินหน้าเดินหน้าไปหลัง เดินเดินเดิน ไปตูดเรือ หยุด หยุดเดินหน้าไปเบรกเดินหน้า เดินหน้า เดี๋ยวจะไม่ใจร้อนจะไม่ใจ เอาเอา ไปไปไปเรือเรืออ้าว <laughs> เส้นทางกันนี่มันหลอกตานี่
何？
ไข่เนี่ย ชื่อมันคุ้นๆอ๋อ จะบอกว่านี่โปรโตด็อก อ๋อ แต่เกมเดิมเจอกันที่เดิมเจอกันที่เดิม มันไข่เนี่ย เห็น ผมใช่ว่าใช่ว่านี่มันโปรโตด็อกไม่ใช่หรือ มัน ผมจะผ่านแล้วอีกนิดเดียว <laughs> เดี๋ยว ไปยังไง ผมเหลืออีกนิดเดียวนิดเดียว จริงๆ เอาไง ผมพร้อมแล้ว แล้วให้เวลาเขาตั้งตัวก่อนว่าเขาจะสร้างไงพร้อมแล้ว เฮ้ย แน่ใจจะไปกันอย่างนั้นน่ะ
Are you sure about that?
ความมัน เริ่มขึ้นแล้วจะไปยังไง มันควบคุมยาก
One hour later.
เดินน่ะเออตัวตัวตัวอ้าอ้าอ้า เดี๋ยวตัวติ ตัวติอ้าอ้าโอ้เกือบเกือบ เออเออ ลืมสร้างเบาะ จริงๆมาต่อเติมกันได้ เออ เอออ้า เดินไม่ไม่แหวกข้างโอ้ย เออเออเออ เดิน เดินเดิน เอ้ย โป่งโป่งเรือ ถึงไหมเนี่ย เดินเดินหน้าสิตูดเรือเอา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 บูท บูท บูทบูท บูทเออเออ โอ้โค้งเรือโค้งเรือ อ้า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  อ้าว อ้า จะถึงอยู่แล้ว เดี๋ยวสร้างเรือยังไงตายแล้ว คำถามจะสร้างเรือยังไงสร้างเรือสร้างเรือ เมนูหายเมนูหาย สร้างเรือ สร้างเรือ จุดแปดเค กับนะจ๊ะ โอ โอกับไทเทเนียม โอกับไทเทเนียม กลาง อันกลาง ใหญ่มากก็ไม่ดี
One hour later.
<laughs> ไม่ต้องคิดเยอะ สี่เหลี่ยมนี่แหละ ด่านมันไม่ยาก เออเอาเลยเหรอ
Are you sure about that?
อ่าฮะสี่เหลี่ยมอ๋อไปแล้วจะไปแล้วจ้ะ <laughs> อ่าฮะ เออครับเลย โอ้ไปทีเดียวเลยแล้วเบรก โอ้ยังไงตั้งเข้าอยู่ดี โอ้ ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละท่านจริงๆ ว่าจะสร้างใหญ่เลย เอา เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> ไม่โดนหรอก เออเออตูดเรือเริ่มหายแล้ว Yes เออเฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรก คนสิ เออ เฮ้ยพี่ชน อะไร โอ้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 ลูกเล็กเกินเออ ไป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  let's go let's go ไปก็ถึงแล้วเบรก อ๋อมอไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า <laughs> เมื่อกี้หัวก็ติด ก็เลยเสียเวลาเลย ต่างคนต่างก็เสียเวลากัน คนหนึ่งก็บาดเจ็บ เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว แพง แย่แล้ว เตาะ เตาะเตาะข้างเรือ แย่แล้วจะโกหรือไม่โกก็มีประโยชน์นี่หว่า สร้างไว้ในไว้เพื่อ หาย หายเฮ้ย เฮ้ยถอย จะถึงแล้วอีกนิดเดียว เฮ้ย
何？お前はもう死んでいる。
โอ้ไปแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า แล้วจ้าถึงแล้วจ้า ก็ ผมผ่านแล้วนะครับ ผมมากับ Red in Speed Pain นะ หรือ Protodoc นั่นแหละครับผม หากชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ผมตัดช่วงไฮไลท์ไว้ให้ดูอีกทีนึงว่าผมไปยังไงกับเขาบ้างนะครับผม ไป ขอตัวลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ข้างหน้า สวัสดีครับ ตามคือ